นายกรัฐมนตรีมอบนโยบาย พัฒนาเพิ่มศักยภาพจังหวัดท่องเที่ยว ห้าสิบห้า จังหวัด ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนบางจังหวัดให้เป็นมรดกโลก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบนโยบายเพิ่มศักยภาพจังหวัดท่องเที่ยว ห้าสิบห้า จังหวัด หรือเมืองน่าเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง โดยรัฐบาลได้กำหนดนโยบาย Ignite Thailand เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการเป็น Tourism Hub มีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนนโยบาย ด้วยกลยุทธ์เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว เชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองใกล้เคียง กระจายนักท่องเที่ยวไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ผ่านแนวคิด Five Must Do in Thailand ที่จะแสดงถึงเสน่ห์การมัดใจนักท่องเที่ยว ให้เกิดการตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดเมืองน่าเที่ยวด้วย
ปีหน้าทั้งปีเนี่ยเราจะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆแน่นอนครับมันตามมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนไฟไม่พอไม่ว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงไม่ว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับการไปมาหาสู่สัญจรต่างๆแล้วก็การที่เราจะ maximize impact ของการที่เรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองหลักนะครับแล้วแล้ววันนี้เราก็มีการเพิ่มห้าสิบห้าจังหวัดเมืองน่าเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีนิทรรศการที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเป็นหนึ่งใน top สาม top สี่ destination เลยเนี่ยทำยังไงเราถึงจะให้ประโยชน์ของมันเนี่ยถูกกระจายวงไปในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นลำปางลำพูนแพร่น่านอีกนะครับตรงนี้ก็อยากจะให้พูดคุยกันในวงกว้างนะครับแล้วก็ไม่อยากให้แค่พูดถึงว่า รัฐบาลทำดียังไงนะครับหรือว่าตรงไหนเป็นเรื่องที่ดีพูดเรื่องปัญหาดีกว่าที่พวกท่านมองอยู่ว่าจะเกิดขึ้นคืออะไร นะครับเราน้อมรับเพราะว่าเข้าใจว่าถึงแม้จะพูดเรื่องปัญหามาก็ไม่ได้เป็นการด้อยค่าใครทั้งสิ้นแต่เป็นการหยิบปัญหามาหยิบยกขึ้นมาพูดก่อนนะครับโดยที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมาในวันหลังแล้วก็จะเสียเรื่องการลงทุนไปเพราะว่ารัฐบาลจะลงทุนเป็นหมื่นล้านเลยที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะการจัดอีเวนต์ต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะขอให้เปิดเป็นเวทีที่มันธรรมชาตินะครับแล้วก็แล้วก็พูดกันอย่างเปิดอก